ใครเคยเล่น Round Based Action Shooter บ้างครับ ในช่วงที่ผมอยู่ม.ต้น ผมโคตรอยากเล่นมากเลยนะจริงๆ แต่ในตอนนั้นครับผมก็ไม่ได้รู้จักเกมแท้ด้วยซ้ำไป ผมมี PlayStation 2 อยู่นะ แล้วก็มีแผ่นเกมแบบราคา 80 บาทเกม 2 เกม ซึ่งผมมารู้ทีหลังว่ามันไม่ใช่เกมแท้ซะทีเดียว จึงทำให้ช่วงนั้นครับผมรู้สึกเบื่อเกมคอนโซล เพราะมันค่อนข้างหาซื้อยากครับ ขนาดหาซื้อไปแล้วแม่งก็เสือกเป็นแผ่นเถื่อนอีก และในช่วงนั้นผมเองก็อยากจะเล่นเกมที่เป็นเกมออนไลน์ที่ไม่ใช่เกมแนว PVP ในช่วงนั้นด้วยครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็เป็นเกมเมอร์ที่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งซะเท่าไหร่ในช่วงนั้นเลยนะตอนม.ต้นเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันก็มีเกมที่ตอบโจทย์ที่ผมชอบเล่นอยู่นั่นก็คือ S4 League แล้วก็ Blackfire Online ในตอนนั้นนะ แต่ก็เล่นมาถึงปีแม่งเสือกปิดไอ้สัสผมจึงนั่งเปื่อยและนั่งดู YouTube ไปเรื่อยๆครับ และช่วงนั้นการ cast เกมยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่ว่าผมจะรู้จักคำว่า Commentary Gaming ซะมากกว่า ซึ่งถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะก็คือเล่นไปบ่นไปอ่ะเหมือนที่ PewDiePie เขาทำในช่วงนั้นนะ ซึ่งก็มีช่องหนึ่งที่เด้งหน้า feed เกมนี้ขึ้นมาเกม Killing Floor ครับ ซึ่งก็เป็นช่องของไทยซะด้วยที่เล่นนะตอนนั้น และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมอยากเล่นเกมที่เป็นแนว Co-op Shooter ซึ่งเอาจริงๆพี่ที่เล่นในรายการนั้นน่ะก็เป็นสาเหตุหลักที่ผมหันมาสนใจที่จะซื้อเกมแท้ที่ถูกลิขสิทธิ์นั่นเองครับ ซึ่งก่อนจะเริ่มรีวิวครับ ผมจึงขอบคุณพี่ๆที่เล่นเกมนี้มากที่ทำให้ผมได้รู้จักแพลตฟอร์ม Steam ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ดีครับ และก็ส้นตีนมากในเวลาเดียวกัน เพราะผมซื้อเกมนี้มาในราคาเต็มแล้วอาทิตย์ต่อมาเข้า Summer Sale ครับ ตอนนั้นผมไม่รู้ไงว่ามันมี Summer Sale ด้วย อย่างน้อยพี่ๆในตอนนั้นก็เป็นแรงผลักดันให้ผมสนใจเกมแท้ในตอนนั้นนั่นเองครับ ก่อนจะเข้ารีวิวนะผมขอ recap ภาคแรกก่อนละกัน เพราะภาคแรกนะครับคือเกมแรกในคลัง Steam ของผม และผมจะชั่งเนื้อเรื่องมันละกัน เพราะว่าสาเหตุหลักที่ซื้อเกมนี้มา เพราะว่าผมอยากจะเล่นเกมแนว Co-op Shooter เนี่ยแหละครับ ใครมันจะสนเนื้อเรื่องขนาดนั้นวะ ขนาด Modern Warfare Zombie ผมยังไม่ตามเลยนะ เอาจริงๆ เอาง่ายๆครับ gameplay ภาคแรกเป็นแนวเกม Co-op Shooter แบบ Round Base จบรอบนั้นนำเงินไปซื้อปืนที่แรงขึ้นได้ โดยข้อจำกัดนั้นจะแบกอาวุธได้อย่างจำกัดไม่เกิน 15 โล ซึ่งปืนแต่ละกระบอกจะมีน้ำหนักไม่เท่ากัน บางปืนแรงครับ บางปืนกระสุนเยอะ แต่ iconic ของเกมนี้คือจะเป็นระบบคลาส ภาคแรกนะจะมี 7 คลาส และใช้อาวุธที่แตกต่างกันแบบเอกเทศ และราคาอาวุธในคลาสนั้นจะถูกลงยิ่งเลเวลสูงขึ้น แต่ถ้าเราใช้อาวุธไม่ตรงตามสาย damage ก็จะไม่ multiply ให้นะครับ หรือมันจะไม่คูณเอง คลาส 7 คลาสครับก็จะมี Berserker เน้นประชิดตัว อาวุธของคลาสนี้จะเน้น melee ครับ Commando เน้นปืน Assault Rifle Battle Rifle และมองเห็นตัวล่องหนครับ รู้ว่าตัวไหนใกล้ตายเพราะมี HP bar บอกตลอด Sharpshooter เป็นพลแม่นปืนครับที่เน้นปืนพก ปืนไรเฟิลแบบชักยิงอะนะ Support ครับ ลูกซองกระสุนเยอะด้วยอะและแบกของได้เยอะครับ Demolitionist เน้นอาวุธระเบิดครับ พกระเบิดเป็นโหล Field Medic หมอบอดบ้าอะไร
ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้าม นนได้ยังไง ถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คือสายนี้ครับจะเป็น SMG แต่ว่า SMG ทั้งคลาสครับสามารถ heal ได้ทุกอันครับ ส่วน Firebug PTSD เวียดนามครับ และเกมนี้ครับ ถ้าอยากวิ่งเร็ว ต้องถือมีดครับ คือมันเหมือนเล่น CSGO นะ ก็พอเข้าใจได้ว่าเกมมันเก่า แต่ว่าคือตอนช่วงแรกๆผมก็ไม่ขัดใจนะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มขัดใจแล้ว เอาล่ะ recap สั้นๆครับ แค่นี้พอ ถ้างั้นเราก็จะมาเริ่มรีวิวเกมนี้จริงๆ สักทีครับ Killing Floor 2 ครับเป็นเกมแนว Co-op Shooter แบบ Browse Base เหมือนภาคแรกเลยที่อัปเกรดขึ้นมาในช่วงปีนั้น และเปิดให้เล่นในปี 2015 โดยประมาณนะ และด้วยความ hype ที่ติดจากภาคแรกมาทำให้ผม pre-order มันตั้งแต่ยัง Early Access และเล่นมาเลยครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็ลดเหลือ 25 บาทครับ ไปตามกันได้ตอนนี้ gameplay ครับมันได้อัปเกรดอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ ไม่ต้องถือมีดแล้ววิ่งแล้วเว้ย คือมันวิ่งได้เลยครับ กด shift ได้ แต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดขายของเกมนี้ก็คือ การแยกชิ้นส่วนของเซตก็ไอตัวที่เป็นศัตรูของเราอะนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเซตไม่ใช่ซอมบี้ครับ มันคือโคลนนิ่งบวกผสมอะไรหลาย ๆ อย่างนะ แต่มันไม่ใช่ซอมบี้นะ ซึ่งปกติครับเกมทั่วไปในตลาดในสมัยนั้นไม่ค่อยทำอย่างนั้นกันครับ เกมสยองขวัญส่วนใหญ่ในช่วงนั้นมันก็แบบแยกชิ้นส่วนได้ไม่เยอะ เอาง่ายๆ Dead Space 1อะแบบ original นะ มันก็ตัดแขนขาได้ประมาณแค่ 6 ส่วนเท่านั้น แต่ของ Killing Floor 2 ครับ 1 ตัวจะตัดได้เยอะกว่า 3 เท่า ซึ่งชิ้นส่วนครับมันจะละเอียดมากพอสมควร ต่อมาครับก็คืออาวุธครับ อาวุธจะถูกยกระดับให้สมจริงยิ่งขึ้น อาวุธดู modern มากขึ้น และเอาจริงๆนะ ผมว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมแรกที่มี Inspect Animation ด้วยนะ เวลาคุณกด R ตอนกระสุนเต็มนะ หรือถ้าอาวุธบางอันเปื้อนเลือดก็จะเป็นการเช็ดเลือดหรือสะบัดเลือดออกครับ แล้วจริงๆ แม่งเท่มากเลยนะ
เฮ้ย เสริมอีกนิดนะ เกมเนี้ยสังเกตไหมว่าแอนิเมชันปืนมันดูลื่นไหลมากกว่าเกมอื่น เพราะว่าเกมเนี้ยใช้แอนิเมชัน render มากถึง 120 fps เลยนะ เพราะเขาต้องเผื่อ set time ด้วยนั่นเองแหละ
โอเค ผมเกือบลืมไปครับ เกมนี้มีระบบจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือ Set Time ก็คือช่วงเวลา slow motion ที่เท่โคตรๆครับ แต่ว่ามันเอาเท่อย่างเดียวครับ ซึ่งในเกมนี้เลเวลสูงสุด Set Time จะมีประโยชน์มาก เดี๋ยวอธิบายในช่วงหลังๆนะ สิ่งที่อัปเกรดอีกอย่างนั้นก็คือคลาสซึ่งบอกก่อนเลยว่าช่วงที่ Early Access นี้โคตรลำบากเลยครับ เพราะมีคลาสแค่ 4 คลาส แต่ตอนนี้มีถึง 10 คลาส ซึ่งก็จะมี 7 คลาสเดิม แล้วก็จะมีอีก 3 คลาสเพิ่มเติมมา Berserker ครับ เน้นตีประชิด แต่ก็มีอาวุธประเภท makeshift หรือว่าอาวุธประดิษฐ์บางอันก็สร้างสรรค์บางอันก็เข้าขั้น psychopath เลยเอาจริงๆมีปืนตะปูค้อนลูกซองระเบิด แล้วก็lightsaber ไฟ ไอ้เชี่ยแม่งตีติดไฟด้วยนะ คอมมานโดครับ มองเห็นตัวล่องหนได้เหมือนเดิมครับ รู้ว่าตัวไหนใกล้ตายเพราะมี HP bar บอกเหมือนเดิมครับ และปืนของคอมมานโดนั้นจะเป็น AR Battle Rifle เหมือนเดิมเช่นกัน แต่ที่เพิ่มเติมมานั่นก็คือ MG ที่ไม่ใช่รถยนต์นะครับ แต่มันคือ minigun เลยอะเอาจริง แล้วก็อาวุธหนักหลาย ๆ อย่างเลย Sharpshooter ครับจะเป็นคลาสเดียวที่ยิงหัวแรงที่สุดใน 10 คลาสนี้ สายนี้เน้นไรเฟิลประเภท bolt action แล้วก็คือไรเฟิลชักยิงอะนะ และ DMR ที่ย่อมาจาก Design Marksman Rifle นะ Support เป็นตัวแบกกระสุนให้ทีมสามารถไปหยิบกระสุนเพิ่มเติมได้ถ้าเรากระสุนหมด และสายนี้ก็เน้นลูกซองเหมือนเดิมครับจริงๆมันแบกของได้เยอะขึ้นด้วยนะ Demolition ครับ ภาคนี้ครับพกระเบิดเป็นโหลไม่ได้แล้ว แต่เพื่อนร่วมทีมสามารถเติมระเบิดมือได้ครับ แต่เอาจริงๆอาวุธก็ยังเป็นพวก grenade launcher อยู่ดีนะครับ Field Medic ภาคนี้ครับ ปืนค่อนข้างจะใส่ไฟไปนิดนึง แต่อาวุธหมอก็ยังสามารถใช้ฮิวได้ทุกกระบอกเลย และขอบคุณมาก มันล็อกเป้าให้แล้ว ภาคแรกแม่งไม่ล็อกเว้ย Firebug ครับ ปืนไฟครับ ลูกซองไฟ SMG ไฟ grenade launcher ไฟไฟทุกอย่างเป็น PTSD เวียดนามเหมือนเดิม แต่ของแม่งเยอะขึ้น และสายที่เพิ่มมาอีก 3 อย่างครับ Gunslinger SWAT แล้วก็ Survivalist Gunslinger ครับ ก็จะเป็นปืนพกล้วน ยิงคู่ได้กระบอกเดียวก็ได้ เน้นยิงหัวเหมือน Sharpshooter ครับ แต่ใช้ปืนพกล้วนนะ SWAT จะเป็นคลาสที่ใช้ SMG อย่างเดียวครับ และจะเป็นคลาสไม่กี่คลาสที่ใช้ Heavy Armor ครับ แน่นอนว่ามันถึกเหี้ยๆเลย Survivalist เล่นได้ทุกอาวุธครับ แทนที่ได้ทุกคลาส แต่ไม่เก่งสักอย่างครับ และคลาสนี้ก็ใช้ Heavy Armor เหมือนเดิม โดยทั้ง 10 สายนี้ครับ จะมี Passive Skill ทุกๆ 5 เลเวล ซึ่งในแต่ละขั้นครับ เราจะเลือกใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แถวใดแถวหนึ่งเท่านั้น เลเวลสุดท้ายจะดีหน่อยครับ เมื่อเวลาอยู่ในช่วง Set Time ครับ ไอ้พวกเอฟเฟกในเลเวล 25 จะทำงานในช่วง Set Time และมันช่วยได้เยอะมากเลยครับ โดยทั่วไปครับแต่ละสายก็จะทำให้ เราเล่นได้ง่าย ๆขึ้นนะครับ พูดถึงความยากครับเกมนี้ก็มีแค่ 4 ระดับเท่านั้น normal hard suicidal แล้วก็ hell on earth ซึ่งเอาจริงๆนะถ้าเลเวลน้อยๆอย่าริอาจไปเล่น Hell on Earth เลยผมขอร้อง ไปฟาร์มเลเวลก่อนนะผมว่าแล้ว กดยากสุดเจอเวล0ในห้องนี้ชิบหายใน 3 wave เลยนะ เอาจริงตอนที่ผมกลับมาเล่นใหม่นะครับเลเวล hard เลเวลเต็มก็เอาไม่รอดนะครับโอ้กว่าจะปรับตัวได้ศัตรูในเกมนี่ก็จะเป็นเกมที่วางสเกลในระบบของ Co-op Shooter นะ และเซตในเกมครับ ย้ำอีกครั้งว่าเกมนี้ไม่ใช่ซอมบี้ครับ แต่ผมมองว่ายังไงมันก็คือซอมบี้อ่ะ คือบริบทมันเหมือนกันทุกอย่างอ่ะ แค่มันไม่ใส่เสื้อเท่านั้นเองอ่ะ โดยเกมนี้ครับจะมีเซต 3 ประเภทก็คือ Weak Set ตัวอ่อนที่สุดในเกม แต่จะเป็นตัวตัดจังหวะและโซนพื้นที่ให้เราจำกัดพื้นที่ไม่ให้เคลื่อนไหวได้สะดวกนั่นเองครับ ก็จะเป็นพวก Crawler Chris Alpha Set และก่อฟ้ายิ่งยากขึ้นบางตัวแม่งเสือกใส่เกราะด้วย Medium Set จะเป็นตัวขนาดกลางที่ยิงหัวไม่ตายง่ายๆ และมันมีความสามารถพิเศษ เช่น Husk ยิง fireball ได้ไซเรนกรีดได้และใช่ครับ มันทำ damage ทะลุเกราะด้วยตัวนี้ Bloater ครับมันอ้วกใส่เราติดพิษชั่วคราว และ Big Set ครับ Big Set ก็จะเป็นตัวที่ถึกและเลือดเยอะที่สุดในบรรดาเซตพวกนี้ และพอยิ่งเราทำ damage เยอะพอสมควรมันจะพุ่งใส่เราอย่างเอาเป็นเอาตายครับ นั่นก็คือ Skate กับ Facepalm นั่นเองแหละไอ้2ตัวนี้ แต่ 2 ตัวนี้นะครับแพ้อาวุธคนละแบบนะ แต่ผมไม่บอกนะมันแพ้อาวุธอะไรบ้าง และพวก Big Set พวกนี้ครับเลือดเยอะขนาดไหนขึ้นอยู่กับผู้เล่นในล็อบบี้ด้วยนะครับ และยิ่งคุณเผลอไปเล่นห้อง 30 คนแล้วก็ผมแนะนำเลยครับว่าสาดกระสุนไอตัวพวกนี้ก่อนเลย โดยรวมครับบริบทของเกม Co-op Shooter เนี่ยผมว่ามันโอเคใช้ได้เลยนะ แต่หลังจากที่มันเพิ่มศัตรูเป็นหุ่นยนต์เนี่ยแม่งเหี้ยขึ้นเยอะเลย แผนที่ในโหมดเนี่ยเกมจะสร้างใหม่หมดไม่มี reuse จากภาคเดิมเลย แล้วผมขอพูดดักก่อนเลยว่าที่เห็น map เก่าในบางเซิร์ฟเนี่ยอันนั้นคือ map ในเวิร์กช็อปนะครับมันไม่เกี่ยวกัน เนื่องด้วยว่าภาคนี้setting ในฝรั่งเศส ไม่ใช่ประเทศอังกฤษอย่างภาคแรกแต่อย่างใดครับ จึงไม่มีความจำเป็นต้องเอา map เดิมมาทำใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนโหมดการเล่นก็จะมี Survival เล่นตามปกติครบจำนวนรอบและสู้บอสใน wave สุดท้าย Endless เหมือน Survival ทุกอย่างครับ แต่ทุกๆ 10 wave จะมีรอบบอสและสู้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแตกหมดทีมนั่นเองครับ คือมันไม่จำกัดเลย Objective เป็นโหมดที่ต่อยอดจาก Survival ครับ แต่เราจะต้องทำภารกิจไปด้วย และโหมดนี้ครับจะเป็นเนื้อเรื่องไปในตัวของมันด้วย และ Weekly Challenge ที่เน้นสิ่งแปลกใหม่ให้กับเกม มันก็คือ Add-on ในภาคแรกอะนะ เอาจริงๆแล้ว จริงๆมันมีversus Survival ด้วย แต่ผมไม่เล่นอะมันไม่balance เท่าไหร่อะโดยรวมครับ จากประสบการณ์ที่ได้เล่นเกมนี้กว่า 800 ชั่วโมง และภาคแรกอีก 200 ชั่วโมงอะนะ ถ้าคุณมีเพื่อนและอยากเล่น co-op shooter มันๆ เกมนี้จะสนองความต้องการให้คุณและเพื่อนของคุณได้ครับ และถ้าคุณอยากแกล้งเพื่อนของคุณ ผมแนะนำให้คุณซื้อเกมนี้แล้วกด Hell on Earth ใส่แม่งเลยครับ ส่วนสเปคคอมครับ ไม่ต้องไปพูดถึงมันก็ได้ครับ ถ้าคุณมี i3 Gen 5 กับ GTX 7050 Ti พ่อทุกสถาบัน คุณก็ปรับ High ได้ครับ และแถมเกมนี้เป็นเกมช่วงแรกที่รองรับ NVIDIA เชื่ออะไรวะ Flex เหรอที่เวลายิงเจาะหัวหรือตัดชิ้นส่วนครับ เกมนี้จะ generate เลือดออกมาแบบเรียลไทม์เลยด้วย แต่สำหรับผมครับ ไม่เปิดดีกว่าครับ คือมันว้าวนะ แต่ว่ามันเกมนี้มันไม่ได้มาแค่ 50-60 ตัว มันมาทีมันมา100กว่าตัวเลยนะ ขนาด 3060 นะยัง lag ใช้ได้เลยนะ ปิดเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของการ์ดจอ ซึ่งถ้าใครนะครับ อยากเล่นเกมยิงที่เอาตัวรอดกับเพื่อน มีความยากหลายระดับ ผมแนะนำเกมนี้ครับ ส่วน DLC ถ้าเพื่อนคุณมีเกาะเพื่อนแดกเอาก็ได้ครับ เกมนี้ DLC มันแชร์กันทั้งห้อง ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ ถ้าคุณมีเพื่อนที่มี DLC แล้ว ก่อนจะจากไปครับ ผมขออัปเดตกับตัวเองสักหน่อยแล้วกัน ตลอด 2 ปีที่ผมเริ่มทำคอนเทนต์ Modern Warfare 2 เป็นต้นมาเนี่ย ผมก็อยู่ในสถานะว่างงานตลอดจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ครับผมก็ได้งานเรียบร้อยแล้ว และผมมั่นใจได้เลยว่า อาจจะทำช่อง YouTube น้อยลงแน่ๆ แต่ผมก็จะไม่ได้เลิกทำนะ แต่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์รีวิวเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ขึ้นมามากขึ้นครับ แต่เอาจริง Rainbow ครับก็ยังเล่นอยู่นะ แต่ว่ากว่าจะรวมตัวกันครบทีมได้ก็นานชิบหายเลย ก็เลยทำรีวิวเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ดีกว่า แล้วก็อย่าลืมรักษาตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ